นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จิตเตนะนิยติโลโกติ อันคารมติชมของลมปาก แม้พูดฝากหากยึดติดดวงจิตหมอง ให้พินิจพิจารณา มายาครอง ปัญญาส่องมองให้ชัดฝึกหัดคิด เจริญสุขเจริญธรรม ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่เข้าเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์ เข้ายูทูบฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ เป็นวันพระขึ้น15 ค่ำ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 เป็นวันลอยกระทงตามประเพณีของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ หรือไม่อย่างนั้นญาติโยม จะพากันจัดงานลอยกระทง ตามวัดบ้าง นอกวัดบ้าง ตามแต่กรรมการ จะหาสถานที่ลอย แม่น้ำลำคลอง วัดที่ได้เปรียบ วัดที่มีแม่น้ำไหลผ่านหน้าวัดหลังวัด โดยที่มิได้ลำบาก เพราะมีแม่น้ำไหลประจำแล้ว โดยเฉพาะแม่น้ำที่ไหลผ่านหน้าวัด เป็นการสะดวกสบาย สำหรับผู้ที่แสวงหา สถานที่ลอยกระทง เพราะปีหนึ่งนั้นจะทำการขอขมาแม่น้ำคงคา ในฐานะเราได้อาบได้กินได้ใช้ได้สอย ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เมื่อถึงปีเพ็ญเดือน 12 ก็ทำกระทงมีดอกไม้ธูปเทียน บางสถานที่จะลอยเคราะห์รอยทุกข์รอยโศกรอยโรครอยภัยผู้ที่ป่วยไข้ ชีวิตที่ผ่านมามีแต่ทุกข์ยากลำบากลำบน เมื่อใกล้ปีก็ทำกระทงมาลอยให้เคราะห์เข็ญเอ็นร้อน ได้ลอยไปตามสายแม่น้ำ เมื่อทำแล้วก็ทำให้จิตใจสบาย บางครั้งก็หายป่วย สำหรับบุคคลที่ยึดติด เหมือนกับอาตมาภาพ ตั้งสุภาษิตไว้เบื้องต้นว่า จิตเตนะนิยติโลโก โลกอันจิตย่อมนำไป ถ้าจิตยึดถืออะไร จะทำให้จิตใจแสวงหาเรื่องนั้น เมื่อได้กระทำขอขมาแม่น้ำลำคลอง เพราะจิตยึดติดถือแม่น้ำลำคลอง เมื่อมีบุคคลให้กระทำอย่างนั้นอย่างนี้ ที่นับถือ การกระทำสิ่งที่เรานับถือนั้น ถือว่าเป็นการเคารพขั้นพื้นฐาน การทำคุณงามความดี เมื่อได้ทำคุณงามความดี เป็นต้นทาง การเข้ามาหาธรรมะ เมื่อเจอธรรมะคือการประพฤติปฏิบัติสูงสุด พิธีการต่างๆ จะปล่อยวางได้ เหมือนเราเป็นเด็ก จะเล่นของ เช่นเล่นรถ เมื่อมีอายุ จะเล่นการ์ตูน สุดแล้วแต่อายุ รับผิดชอบชั่วดีในสิ่งที่เล่นนั้น เมื่อโตขึ้นมาก็เลิกเล่น ไม่ว่าจะเล่นรถเล่นเป่ายางเล่นการ์ตูน เล่นลูกแก้ว เมื่ออายุพอที่จะมีความทรงจำ จะมาเล่นโทรศัพท์เล่นเกม อะไรต่างๆที่เขาทำมาให้ จะเป็นเกมสนุกสนาน มีความสุขเมื่อชนะ หรือเมื่อแพ้ก็จะมีความตั้งใจ อยากจะเล่นชนะมันให้ได้ บางครั้งก็เล่นเกมต่อยอด เล่นแล้วเกิดความสุข โดยที่ใช้สมองไม่มากไม่มาย เพราะสิ่งต่างๆเขาจะป้อนมาให้เล่น ในโทรศัพท์ ถ้าสนใจเขาก็ให้เราโหลดมาเล่น อันนี้ถือว่าเล่นไปเป็นช่วง แต่โตก็จะเริ่มเป็นตัวของตัว บางครั้งก็สร้างเกมสร้างคลิปให้คนดู หรือบางครั้งสอนธรรมะ ให้ผู้ที่สนใจได้ฟัง เพื่อเป็นการเอาไปประพฤติปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันของผู้ที่จะฟังจะดู มีอยู่หลายคน ผู้ที่โตพอจะพ้นการเป็นวัยรุ่น สร้างคลิปส่งขึ้นไปให้เขาดู โดยที่ผู้ทำอายุประมาณ 18 ไปถึง 19 20 อันนี้ถือว่าเริ่มใช้หัวคิด สร้างเกมสร้างคลิปอะไรต่างๆ ให้ผู้ชมได้รู้จัก ก็ถือว่าพัฒนาตัวให้มีความเจริญ ที่เล่นมีประโยชน์ให้คนอื่นได้รู้จัก แต่บางครั้งเมื่อส่งไปจะมีหลายระดับการรับชมคลิป บางครั้งก็ชอบ บางครั้งก็ไม่ชอบ เรื่องของผู้ชมจะพูดฝากกับผู้หนึ่งผู้ใดมา หากยึดติดคารมที่พูดฝาก ดวงจิตก็จะหมองได้ ในฐานะที่ทำงาน ไปยึดติดจีปากของคนติชมบ้างพูดฝากบ้าง ก็ต้องใช้พินิจพิจารณา มายาของคนนั้นมากระทบ ถ้าลุ่มหลงมายาของผู้อื่น ก็จะเข้ามาครองจิตใจเราได้ ถ้าไม่มีปัญญาส่องพอ คือมองให้ชัดฝึกหัดคิด การที่เขาพูดฝาก ถ้าไปติดโดยที่มิได้ผ่านเลยไป แต่การทำให้จิตนั้นติด ก็เพราะมิได้ปล่อยวาง เรื่องจิตที่ยึดติด ถ้าปล่อยวางจิตจะไม่ยึดติด แต่มองคนอื่นด้วยว่า เขาชอบหรือเปล่า ที่เราปล่อยวาง บางครั้งเขาก็ไม่ชอบที่เราปล่อยวาง เขาว่าเราไม่ทำอะไรเลย ไม่หยิบไม่ฉวยอะไรเลย อันนี้ก็ถือว่าคนนั้นเขาไม่ชอบปล่อยวาง แต่บางคนชอบให้เราปล่อยวาง อันนี้มันก็อยู่ที่คนมองได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราจับมันโน่นหยิบอันนี้ ทำโน่นทำนี่ คนที่เขาชอบปล่อยวาง เขาก็จะว่าเราอีกเหมือนกัน ว่าเราอยากได้อันโน้นอยากได้อันนี้ โดยที่ไม่ปล่อยไม่วาง เป็นผู้นำทำความดีนี่มันก็ยากอยู่เหมือนกัน เพราะอยู่กับกิเลส กิเลสมันก็จะหาเรื่องมาว่าอยู่เป็นประจำ ตัวกิเลส ถ้าเรารู้ตัว ในขณะที่เขาว่า ก็ให้พินิจพิจารณาใช้ปัญญาไตร่ตรอง นี่กิเลสเข้ามาแล้ว โดยที่ฝากคนใดคนหนึ่งเข้ามา บางครั้งก็จะฝากลูก ฝากผัว ฝากเมีย ฝากคนข้างเคียง หรือถ้าเป็นคนใกล้ชิดติดกัน เขาจะฝากกิเลสนั้นมาให้ ว่าอย่างโน้นว่าอย่างนี้ ก็ถือว่าให้เรารู้ทัน เพราะกิเลสกับนิพพานมันก็เป็นคนละเรื่อง มันอยู่ห่างกัน แต่มันก็มาเจอกัน พบปะกัน กระทบกระทั่งเรื่อย ก็ต้องทำใจอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน อันนี้พูดเรื่องกิเลสกับนิพพาน แต่ถ้ากิเลสกับกิเลสอยู่ด้วยกัน ก็จะเข้ากันได้ แม้แต่ตัวจะลำบากลำบนขนาดไหนทุกข์ยากขนาดไหน จะเชื่อฟังยอมรับกิเลสเหมือนกัน แต่ถ้านิพพานไปอยู่กับกิเลส ใช้ให้กิเลสทำอันโน้นทำอันนี้ บางครั้งกิเลสก็จะบ่นจะว่า ไม่ต่อหน้าก็บ่นลับหลัง อันนี้เห็นง่าย เพราะดวงจิตนั่นมันไม่ยอมรับกัน มันไม่ยอมเคารพกัน ระหว่างกิเลสกับนิพพาน กิเลสก็จะหาวิธีอิจฉา ว่าฝากบ้าง ให้คนอื่นมาด่าบ้าง ทำใส่บ้าง อันนี้พูดถึงเรื่องกิเลสที่ไม่ชอบนิพพาน แต่นิพพานนั่นก็มิได้โต้ตอบอะไร ก็ดูเฉยๆ ดูกิเลสมันกระเฟียดกระฟาดให้ดู แสดงกิริยาอาการมาให้ดู อันนี้เรียกว่านิพพานจริงๆ มองด้วยปัญญา มองด้วยสติ มองแล้วพิจารณา ว่ากิเลสนี่ มันมีเล่ห์กล ต่างๆนานา ที่จะใช้ ให้เรา กะบะแตก ผู้ที่ถือนิพพาน เพราะนิพพานนี้จะมี อะไรมาทดสอบอยู่เรื่อย ดังนั้นอาจารย์เขาจึงสอนว่าให้ประพฤติปฏิบัติ ใจเราไม่ต้องไปมองพวกกิเลสตัณหาทั้งหลาย ถ้าไปมองพวกกิเลสตัณหาทั้งหลาย ที่กระทำใส่พูดใส่ กระแทกแดกดันใส่ เพราะมันเป็นหน้าที่ของกิเลสที่จะต้องทำอย่างนั้น บางครั้งก็ชักชวนไปในทางที่ไม่ดี เช่นมีคนอื่นเขาทำใส่ กิเลสก็มายั่วจิตใจเหมือนกัน ว่าด่ามันไปไกลๆหน่อยสิ ไอ้กิเลสตัวนี้มันมา ทำหน้าทำตาอ้าปากพูดอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้กิเลส ยุให้เรา เมื่อรู้ทัน ก็มิได้ทำตามมัน เพราะกิเลสมันมายุให้เราทำ พอรู้ทัน เราก็นิ่งได้ พอนิ่งก็ถือว่าเรานิพพาน เหตุการณ์ร้ายแรงก็ไม่เกิด ปล่อยให้ตัวกิเลสนั้น มันเต้นหยองแหยงหยองแหยง ไปตามเรื่องตามราวของมัน บางครั้งมันก็ทำสงบเสงี่ยมเหมือนกันนะไอ้พวกกิเลสนี่ นั่งต่อหน้าต่อตา เหมือนกับตัวเองนี่ประพฤติปฏิบัติได้ อันนี้กิเลสมันสร้างมายาว่าตัวมันนี่ประพฤติปฏิบัติได้ บางครั้งกิเลสก็ทำเหมือน เป็นผู้ที่มีคุณธรรม ต่อหน้าฝูงชน แต่พอลับหลังแล้วกิเลสนั้น ก็ทำได้ทุกอย่าง อันนี้ก็เลยถือว่า กิเลสนั้น ถึงจะพูดดีต่อหน้าต่อตา ก็อย่าไปเชื่อตัวกิเลส เพราะจะทำเหตุให้เรานั้นตายใจ หรือบางครั้งก็อาจจะยุยงส่งเสริมกิเลสด้วยซ้ำไป ทำให้กิเลสนั้นกำเริบเสบสาร ไม่ว่าอยู่ที่บ้านอยู่ที่ตำบลอำเภอ จังหวัด อันนี้ถ้าไปหลง มายากิเลสก็อาจจะ ปกครองใจของเราปกครองหมู่บ้านของเราปกครองตำบลของเราปกครองอำเภอของเรา แม้แต่ปกครองโลกอันนี้ก็พยายามอย่าไปเชื่อกิเลสให้มันมากไปนะ ดังที่อาตมาภาพ ได้กล่าวคำกลอนไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า อันคารม ติชมของลมปาก แม้พูดฝาก หากยึดติดดวงจิตหมอง ให้พินิจพิจารณามายาครอง ปัญญาส่องมองให้ชัดฝึกหัดคิด ดังได้ชี้แจงแสดงในเรื่อง โลกอันจิตย่อมนำไป พูดมาก็พอสมควรแก่เวลา ด้วยประการฉนี้